SHERBET FUNNY
นี่นะคะเราก็กินอิ่มแล้วนะคะ อิ่มยังคะลูก ไปไปเดินต่อดีกว่า ไปหาหมีกัน ไปหาหมีกัน ไป ไปเดินหาหมีกัน หมีอยู่ไหนคะลูก ไปดูหมีกันแล้ว นี่น้องหมีตัวใหญ่ๆ น่ารักมากเลย อยากได้ไหมคะ อยากได้ไหม
เจหนูมีที่ผ้าแล้ว
อะไรนะคะ
เจหนูมีที่ป้าแล้ว
อ๋อ หนูมีที่บ้านแล้ว อ๋อ ไปหาพ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตกันแล้วลูก ตอนนี้นะคะ แม่อูก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองนะ พี่ออมเล็ตเขาจะได้เงินมาจากพ่อเอ็มนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะพาน้องไปกินไอติมนะคะ น้องฌอเบ็ทไปกินไอติมกันแล้วลูกไป นี่พี่ออมเล็ตจะพาน้องไปกินไอติมนะคะ ที่แมคโดนัลล์นะคะ มีไอติมอะไรนี่ไงลูกเห็นไหม
จับคู่ไหมคะสองอย่างห้าสิบห้าบาท
จะไปอยากกินแบบไหน
จับคู่ยังไงนะคะ
สองอย่างห้าสิบห้าบาทจับคู่ค้ากันได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ นี่ออมเล็ตเอาไหม เอานี่ไหมลูก
แบบนี้ไม่รู้จัก
อ๋อ ก็นี่ไง นี่ไง จับคู่ เอาไหม
อันนี้ฉันไปจะเอาแบบนี้
อ๋อ เอาโคนหนึ่งค่ะ
เอาโคนช็อกโกแลตหนึ่ง
อ่า dip โคนหนึ่งค่ะ ยี่สิบห้าบาท จ่ายเข้าไปค่ะลูก นี่นะคะ พี่ออมเล็ตก็ได้เงินรางวัลมาจากพ่อเอ็มนะคะ แล้วก็เลี้ยงไอติมน้องด้วย ตบมือให้พี่ออมเล็ตหน่อยแล้วลูก ตบมือให้พี่ออมเล็ตหน่อย พี่ออมเล็ตใจดีไหมพี่ออมเล็ตใจดีไหมคะ พี่ออมเล็ตใจดีไหม เลี้ยงขนมน้องฌอเบ็ทตลอดเลย น้องของน้องฌอเบ็ทมาแล้ว โอ้ยอยากกินของออมเล็ตอ่ะ เลี้ยงแม่อูด้วยได้ไหมอ่ะ เลี้ยงแม่อูด้วยได้ไหม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลย ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
มันมันมันบี้ออกมา
รั่วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ตกชิมชิมใกล้ๆหน่อย
นี่นะคะ เด็กๆก็กินไอติมกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ อืม แม่เอ็มกินไอติมไหมคะ โอ้กินของน้องมาเมื่อกี้ถึงว่าฌอเบ็ทร้องไห้พ่อเอ็มทำไมกินของน้องเยอะจังอ่ะ นิดเดียวเองเหรอ
งกมากเลย
งกมากเลยดู อารมณ์ไม่ดีโกรธที่พ่อเอ็มกินไอติมของเขาไปนะคะ กินเร็วๆกินเร็วๆค่ะ
ปากเพื่อน
แม่โอกินของออมเล็ตอีกได้ไหม คำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง ขออีกคำหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะพี่ออมเล็ต บ๊ายบายค่ะน้องฌอเบ็ท บ๊ายบายค่ะพ่อเอ็ม